เออคือแม่เลย จะบอกคือไปเฮ็ดทางไหน บอกว่าไงทางนี้เขา หนัก
พวกเธอมองอะไรวะ
เอาบัดพี่น้องสบายดีพี่น้อง พากันมางุ่มอย่างบูผันได้บ้างไอ้ไม่สวกเด้อ
ดักใหญ่ๆใส่ดักใหญ่ๆ
อืม
มีจักหน่วยหามึงเอ้ย
มันโลกค่อย
โอ้โหมองน้ำไหลโห
น้อยกันมันน่าน้อย
อืมจะเป็นกวนนะงั้นนงบนนง
บ่ได้มีเด้อหลาเอ้ย นี่เป็นหน่วยเดียวนี่เอา
อืม
หน่วยใหญ่
มาลูกมา
มองน้ำไหลผมมัน
มึงไปละเดี๋ยวเกือบอันนั้นเกือบเพิ่นอันนั้นใส่อันอ่องอันนี้น้ำปลานะ
เออให้กระดาษซื้อเอาใส่
อืม
เอา เอาก็มีหอยกัดที่
เรียกว่าห้อยกับกี้แล้วนี่
เออพี่น้องได้ไหม
เอาเอาเนี่ย
เออ
มันจะเฉียบตักดิน
เอาเกิบคอยน้ำแน่ผัดปนถือมานำ
อืม ได้บ่น้อทางพุ่นน่ะ <laughs>
ก็บอกว่าเห็นยังเล่นตลอดนะ
ปะละ ได้อยู่บ่ครับ
ได้อยู่
ใส่ดูโชว์ดูครับตัวนี้เอา
โอ้เขาบอกแกงอ้อมก็ ใส่ผักใส่หญ้าก็เต็มหม้ออยู่เด้
โอ้ โอ้ได้ได้หลายเติบแล้วเนาะ
อืม นั่นเลย
เออได้หลายแล้วพี่น้องอ๋อ
นี่พี่ดาเราบริลงนะพี่น้องเด้อเพราะว่าลูกท่านก็กินตีน
<laughs> เออ
แล้ว
คนแม่กับลูกลุยไปหอดพุ่นแล้ว
ให้ชอบ
ยังนี่ยังนี่ยัง อยากลงมาลงมาดิ เอาลงมาลงมา
ปัญหาอย่างคนน่ะ บรรยากาศ
มันบ่มีดอก
ข้างเข้าเจ้าก็ซ่อมยังไปน้ำพี่น้องเสียงเติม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 เนี่ยละ
ย่านย่าน
ไอ้ลูกหอยลูก เอ๊ะเอ๊ะเอา
เอาโยนไปแล้วนะ
อ่า
เอา
โยนให้เก็บใหม่แล้วนะ
เอ๊ะว่าท่านมาปะละ
โอ้ย
เอ๊ะเราโยนไหม
ลูกอีนายอันนี้
อย่า
ห้ามเลยนะ
สุดฝ่ามือกูได้ป่ะนี่
อืม
อืม
ไม่
เพิ่นหมิ่น
ไปจะไปโดนเต้นอนกับขี้ตม
เออ
ลงมายังมาละเกะกะ
เออ
อืม
อยู่ลุงเบิ้ลมึงผูก
เพิ่นเหม็นมันบ่เอาทิม
ตลอด
โอ้ย
เบิดนี่บ่เท่า
นี่เลยเห็นแล้วนี่
จาน ไป
จิ้มจิ้มกระโดดที่
ไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งหน่อย
กันได้อยู่เป็นมือ
เอ
อย่า
อ
ไม่เอานะ โอ้ยเอ็นเนาะ
เออ
ปากเปียกเด้
ทำมือกูฟาดได้ป่ะนี่บอกเด้อ
อ่านเห็นเห็นบ่น่ะเห็นบ่
เอา
มึงสิเอาตัวกระดึบกระดึบมาใส่มันนะ
เออ
อ๋อมันลงยากแล้วเขาจิ้มมันซะเอาตัวกระดึบกระดึบนะ
อืม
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 หนักงุ้มหอยนี่
นักมวย
ถ้ามันมีมันก็เสียบจะดูแล้วล่ะ
ไอ้ไปบ่องน้ำไหล บ่องอันบุกป่าบอนพุ่นละมี
อืม
มันมีไหลมันไหลออกมาจากหนอง
เออเบิ่งก็ได้ว่ามีปิงบ่
มันมีแล้ว
อืม
ปิงจับกูเผื่อบ่ไว้นะ
อืม
ใส่หมองไหนพุ่นพุ่นพุ่น
เรียกน้ำไหล
ไปไปไป
โอ้มันนี่ลงมาเลยพี่น้องบัดนี้
น้อยใหญ่บ่
เออ
มีอยู่บ่
นี่
<laughs>
มาเก็บมาตามน้ำไหล
คนผู้บ่าวเพิ่น
มาล่าระวังด้วยลูก
เฮ็ดหยังอยู่เทิงพุ่นเพิ่นหัวขวนพี่น้อง
นี่ไงหน่วยใหญ่
ปลูกนี่ดิ
มันอยากลงน้ำเจ้าให้มันลงนะเพียง
มาแล้วมาแล้วนี่
โอ้โหโหโหบอกนะ ว่างานพ่อ
ขาเจ้าน่ะระวังมันเหยียบหอยเหยียบหยังเด้อ
เออมันไหลออกมาจากน้องทางเทิง
ให้พี่น้องอยากลงน้ำแม่บ่ให้ลง
นี่มันมองน้ำสูบเลยมันผัดไป
ไม่ให้บ่ อืม
เดี๋ยวมันจะ
<laughs> เอออย่าอย่าอย่า
ใจเนาะ
เออไปไป
แม่มาจริงข้าจังเนาะ
ไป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 อยู่แม่ไปไป ตรงเพิ่นใส่ดูปะล่ะ <laughs>
ว่าเห็นเก๊กแล้ว
อืม
พากางเกงเอาพาอันเอาซ
พี่น้องตื่นเช้ามากับ
อ่างเนาะเอ้ย
ได้ยินว่าปลาลาครับน้องม่วนเพิ่นไปไต่ตั๊กแตน ว่าเพชรเอาน้องมาหน้า <laughs> ตื่นเช้าเฝ้ามาถ่ายเบิ่งเลยป๊อดปะล่ะ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง
เออมันตัวน้อย
เออ
มันตัวใหญ่มันเต็มตกแล้ว
อื
อืมไปในห้องไปจุดมองมันว่าตัวใหญ่เด้
ม ครับ
ไปคุมมันเบิด
ซุมื้อนี้ตั๊กแตนอีโมไล่ก็ยังมีอยู่เนาะป้าเนาะ
มันไปซัก นี่แต่แต่นี้มีไร
นี่พี่น้องตะกี้
ไปจุดจุดมันก็เข้าเดียวเต็มจุก
เออ นี่แหละอีโมไล่ที่ข่อยเคยบอกให้พี่น้องฟังว่า
อืม
ใครแม่นไล่
แต่มะเขือ
เออบ้านบ้านพระเจ้าเอิ้นตั๊กแตนหยังบ่ล่ะอันนี้
แต่มะเขือ
เอออยู่บ้านข่อยเอิ้นอีโมไล่
บอก
ถ้าแม่นย่ำเว้นนี่จะขึ้นมาสิไล่มันได้ง่ายๆเลยนี่
โอ้ขี้รัก
ป๊าดมันบินไกลให้อีหลีเด้
ขี้รักกับ กับตั๊กแตนข้าวเจ้านี่ขี้รักสุดยอดเลยนี่เชื่องโตอีกนี่ฮะ
แม่นบ่ เอ
เชื่องเชื่องตัวได้ดีนี่ฮะ
อ ครับ
อืมเขาอยู่เลยอยู่เป็นกลุ่มเลยนะอยู่เป็นสิบเป็นเช้า
อ๋อ
ตัวต้นไม้หนึ่งนี่ก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นคู่ไปคู่มัน
ครับ บ่
อืม
คันแม่นยามเว้นนี่เฮาไล่เพิ่นนี่
อืมเลย
โอ้ย ไล่ยากขนาด
อืม
สวัสดีครับเช้านี้ครับพี่น้อง ตื่นมาว่าเพชรกับเป้ามาเลยเพราะว่า น้องม่วนน่ะเพิ่นไปไต่ตั๊กแตนกับปลาหลาเพิ่นนอนอยู่นี่แล้วเด้ นี่เพิ่นเมียแอร์เลย ม่วนคักว่าเมื่อคืนนี่ <laughs> เพิ่นปล่อยได้พอกับลูกข่อยก็ตื่นมาเพิ่นว่าบ่ได้ตั๊กแตนข่อยก็ฟ้าวมาเลยพี่น้อง พอมาได้ตั๊กแตนพี่น้องเบิ่ง พอดีต้นคลิปน่ะก็ถ่ายไว้ตั้ง ไปทงหน้าไปหาอยู่หากิน แล้ววันนี้พอดีเขาก็เลยเอามาตัดต่อด้วยกันให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้มาเบิ่งตั๊กแตนเพิ่นได้เมื่อคืนเนี่ย
เราจะอย่าลืมต้มหมักหอยล่างเด้อ
ต้มแล้ว
ต้มแล้วเอาหัวมันออก
เออ ขอยเลยต้องขึ้นมารีเฮ็ดอยู่นี่พี่น้องโอ้ยข้างล่างเขาเจ้าเปิดเพลงกันสนั่นวันแผ่นดิน ก็เลยขึ้นมานั่งเล่นนำเพิ่นเพิ่นนอนอยู่ห้องอีเฒ่าแม่ ก็เลยมานั่งเล่นนำเพิ่น ก็เลยมาเฮ็ดคลิปเทิงนี้เลยเพราะว่า เสียงเพลงมันก็สิดังค่อยลงอะนะ เอามาให้พี่น้องกันเบิ่งตั๊กแตนว่าสาวมนไปไต่เมื่อคืนนี่แหละเบิ่งตั๊กแตนแล้วก็ สุดท้ายคลิปนี้ก็สิมาเว้าอันนี้ให้ฟังพี่น้อง เพิ่นเขามาเว้าให้ผู้ข่อยเมื่อวานนี่เว้าหมดทุกคนเลยเด้บ่ได้จำกัดว่าครอบครัวข่อย อ๋อหนวดยาวเนี่ยแม่นี่แนวโกนหนวดเดียวนะเซเว่นเนาะ เออ ซื้อแนวโกนหนวดมาโกนว่าพี่น้องยาวคักแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้องเพิ่นว่าอั่น ครอบครัวอะไรทำคลิปคุณภาพคักเพิ่นว่า ความหมายของเพิ่นก็คือว่าเฮ็ดคลิปบ่มีสาระนั่นล่ะเพิ่นเว้าใส่ เฮ็ดคุณภาพของคลิปเพิ่นคือว่าเพิ่นอยากให้เป็นคือพวกดาวรุ่งดาราเขาเฮ็ดมั้ง แบบลงทุนหลายๆกล้องงามๆภาพงามๆตัดต่อเก่งๆเอฟเฟกต์หลายๆอะนะ ผู้ข่อยก็บอกเลยว่าผู้ข่อยเป็นช่องบ้านๆจับมือถือถ่ายแบบบ้านๆ ผู้ข่อยบ่ได้มีทีมงานผู้ข่อยเป็นแอดมินตัวเอง เป็นเฮ็ดแล้วลงโพสต์ด้วยตัวเองเลยอะนะ โพสต์ขึ้นอัพ YouTube ขึ้น ก็คือด้วยตัวเองหมดที่แบบบ้านๆบ่ได้มีเอฟเฟกต์อิหยังอยากอยากบอกว่าเด้อพี่น้องเพิ่นว่า คลิปนี้คุณภาพคัก ครอบครัววุ่นวายโหวกเวกเสียงดัง แต่ละคนเนี่ยเพิ่นเว้าภาพรวมในมือไปวันวันเกิดน้องเพิ่นว่า แต่ละคนเหมือนคนไม่เคยอยู่เคยกินหวงกินกันทุกคน ไม่สนใจกล้องตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวนะเพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้ มันก็เป็นความคิดและมุมมองของเจ้าเนาะ แต่ว่าความคิดมุมมองของผู้ข่อยมันแบบ ผู้ข่อยอยากใช้ชีวิตแบบบ้านๆ แบบบ่ต้องว่าเจ้าของเก่งแบบว่าต้องถ่ายคลิปต้องเฮ็ดแอคต้องสร้างภาพกะด้อกะเดี้ย ผู้ข่อยพยายามถ่ายทอดคลิปออกไปด้วยการเป็นธรรมชาติว่าถ้าคนกินเบียร์กินเหล้ากินข้าวกินหยังให้เป็นธรรมชาติแหมพี่น้องต้องเข้าใจในมุมมองหนึ่งเด็กน้อยมันสิให้สิกวนพ่อแม่จั่งใดเราก็ปล่อยเป็นธรรมชาติของบ้านเราเลยนะ เราบ่ต้องมาตัดเสียงออกบ่ต้องมาโน่นนี่นั่นบ่ต้องมาสร้างภาพอะนะ แต่เพิ่นบัดเลยบัดมองหมู่เราว่าหมู่เรานี่หวงอยู่หวงกิน ว่าหมดทุกคนในวงนั่นน่ะหวงอยู่หวงกิน ความหมายเพิ่นเว้าใส่ว่าพอมี เอฟ ซี ผู้ใหญ่เขาซื้อให้กินน่ะนะความหมายเอาง่ายๆเข้าใจบ่แม่ เออพอได้กินเงินจากผู้ใหญ่ส่งให้กินแล้วก็ กินแบบ แบบไม่หวงกล้องเลยนะแบบหวงกินน่ะนะเพิ่นว่า
เอา ก็เพิ่นส่งให้กินนะเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เบิ่ง
เออ แม่น
เอากินแม่มันเลย
อืม ข้อยก็เลยว่าเอ้า
คนผู้เพิ่นให้เพิ่นก็
พ่อแมว
ครับครับเดี๋ยวพ่อทำให้ เอาข้อยก็จักสิเว้าจั่งใดอีกล่ะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่จักแนวสิจับผิดแล้วมันจับผิดฮอดว่าอั่น คนกินหยังอยู่ในกล้องในหยังบัดเจ้าไปเบิ่งเขาเจ้าโชว์กินเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเอาล่ะเนาะเขาเจ้ากินนั่น กินงัวหมดเครื่องโตแหม
เอ้ยบ่เว้าดอกอะนะ
เออ <laughs>
ว่ากินน่าอร่อยจังเลย
เออเขาเจ้าจับขวดเหล้ามาเทกินโชว์อื่นออกๆน่ะ คือว่าไปถามเขาแน่เนาะ
อันถ่านี่เป็นยังต้องหยิบอันนี้ใส่น้ำ
อืม อันผู้ข่อยยังปึ๊บปั๊บน่ะ ไอ้เวลาข่อยออกมาตอบมาโตมาเว้าความรู้สึกให้ฟังเนี่ยก็ก็ฟังผู้ข่อยนำแหน่บ่แม่นว่าสิอั่นอย่าไปตอบโต้เขาเลย อย่าไปโน่นนั่นผู้ข่อยบ่สนใจดอกพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็เคยบอกแล้วว่า ถ้ามันมาแหวกแนวจากคลิปผู้ข่อยคันมันมาแบบว่าเว้าแนวมันนั่นมันบ่คือนะข่อยก็แค่อยากตอบซื่อๆนี่แหละเรามาอยู่สาวมนสาวมนเลี้ยงดีอ้วนกันแล้วพี่น้องหน้าตาแดงหุ่นๆก็เลยอ้วนขึ้นครับเอาเวลาบ่าวเพชรตอบเพิ่นไปแล้วเนาะแต่ผู้ข่อยเป็นแบบบ้านๆแล้วก็ต้นดอกรักอยู่หน้าบ้านเฒ่าแม่นี่เพิ่นบอกให้ข่อยตัดดอกข่อยก็บ่มีสิทธิ์ดอกอะไรแล้วเฒ่าแม่มันบ่ดีว่ะเพิ่นว่า เอฟ ซี อันนี้เพิ่นบอกดีแล้วเพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นว่า ต้นดอกรักอยู่หน้าบ้านน่ะมันไม่ดีมันไม่เป็นสิริมงคล มันไม่เป็นมงคลเพิ่นว่า อันบ่ผิด
แม่นล่ะ
มันบ่เป็นมงคลซื่อๆบ่มีสิริบ่ผิด
ต้นนั้นเนี่ยเขาบอกให้ปลูกในเฮือนในซานคาลัม
อ๋อแม่นบ่
มันมันไม่ได้ปลูกมันขึ้นมาเองมัน
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็ต้องถามน้องมนต์เด้อเจ้าของบ้านข้อยก็บ่รู้พี่น้องถามข่อย
ต้อง เขาบอกให้ปลูกหนึ่งต้นดอกอัน ดอกไอ้ลั่นทมนะก็บอกให้ปลูก
เอ่อให้ปลูก
ดอกจำปานั่น
ให้ให้เปลี่ยนเป็นปลูกต้นดอกคูณจังซี่เนาะคำว่าคูณต้นบักยมจังซี่เนาะ
แม่น
อันนี้ก็แล้วแต่เฒ่าเฒ่าแม่เด้อเขาบ่รู้เขาบ่มีสิทธิ์ไปตัดนำเพิ่นเด้อพี่น้อง
ถ้าสิมองอีกมุมหนึ่งก็ถ้าคิดมองแบบนั้นมันก็แม่น
ธรรมชาติเนาะ
แต่ถ้าสิมองแบบว่ามันมันเป็นแค่ต้นไม้
อ๋อแต่ว่าคนเฮาแบบนี้ก็เว้าบ่ได้ดอกเพราะว่ามันแล้วแต่ความเชื่อถือของคนเนาะ
เออ แม่นบางเทื่อเขาก็คิดซะว่ามันเป็นแค่ต้นไม้มันสิมีอีหยังหั่นนะ
เออ อืมๆแต่ก็ขอบคุณเวลาตอนคุณป้าเราก็เป็นห่วงเราว่า
แม่นถ้าถ้าตามรักแล้วผู้รักผู้ใหญ่เขาบ่บาดดอก
เออ
มันเป็นต้นบ่ดี
เออ เอาเอาเว้าให้พี่น้องฟังจักหน่อยแหน่เมื่อคืนนี้ไปย่างจักกิโลไปหาตั๊กแตน
โอ้ยปวดขาปวดขาย่อร้ายมียางก็บ่ได้
<laughs> ย่างกินเมียซะจะได้ซ้ำนั่นติแม่
อืม
โอเคพี่น้องลากินลาไปก่อนครับ ก็ว่าจะได้ซ้ำนั่นเลยน้องมนต์ว่า